สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ตอนนี้ก็ สายๆ เกือบจะ9 โมงแล้วนะครับ แดดออกก็เลยนี่ฮะ นำรถมา พึ่งแดดนะครับ นี่ครับ นำรถมาพึ่งแดดไม่ใช่ว่ารถหนาวนะครับ คือ ต้องการที่จะ ไล่ความอับของ อากาศในรถนะครับ เพราะว่า จอดไว้ช่วงฝนตกนะครับ มันก็อับชื้นนะฮะก็เลยมาจอด ตากแดดแล้วก็ต้องเปิดกระจกลงให้หมดนะครับ ไล่ความชื้น แล้วก็เปิดประตู ทั้ง4ด้านนะครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบคันให้ดูนะครับ นี่ฮะ เปิด ประตูทั้ง4ด้านนะครับ ไล่ความอับ แล้วก็ เพื่อที่จะ พูดง่ายๆคือ พวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆที่มัน สะสมอยู่ในรถนะครับ ก็ ทำการ นะฮะ รถปัจจุบันนี้สะดวกนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็มี ฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ อยากจะ มีเพลงมี โทรศัพท์ ในตัวด้วยนะครับ มี ระบบบลูทูธต่างๆนะครับ สะดวกสบาย ไม่เหมือนสมัยก่อน นะฮะ อันนี้จะโทรศัพท์ก็สามารถโทร ในรถได้นะครับ มีที่ ต่อ เขาเรียก power outlet นะครับ สำหรับเสียบสายชาร์จนะฮะ มี นี่ครับ ที่จับมือสำหรับโหนขึ้นลง นะฮะ รถมันสูงครับสูง นี่ครับ สูง จาก พื้นก็ เกือบ1 ฟุตนะฮะ น่าจะ1 ฟุตได้ มีบันได นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็น ล้อแม็กนะครับ ล้อลอยรมดำ มาดูฝั่งนี้ฮะ นี่ครับ มี safety นะครับ นะฮะ3จุดเลยฮะสำหรับ คนนั่งกลางก็มีอีกนะครับนี่ นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะฮะ สำหรับคนนั่งกลาง นี่ครับ สำหรับคนนั่งกลางก็นำมาคาดนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ safety belt ต้อง3ที่ส่วนข้างหน้าไม่ต้องห่วงนะครับ เขามีของเขาหมดนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู มีระบบ นะครับ เปิดปิด กระจกดูฝั่งขวามี ล็อกด้วยนะครับ มีปรับ กระจกมองข้างนะครับซ้ายขวา มีอันนี้คือเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้จะเล่าให้สำหรับ ท่านที่ไม่ทราบนะครับหรือท่านที่ ใช้รถเกียร์ธรรมดา P นี่คือ park จอดนะครับ R ถอยหลัง N เกียร์ว่างแล้วก็ D เดินหน้านะครับ สำหรับเกียร์ออโต้รุ่นนี้จะ ดีขึ้นมาคือ จะมีเกียร์ S นะครับ ระบบปรับ ของ manual นะครับก็คือถ้าตบก็จาก D มา S นี่นะครับสำหรับขึ้นเขาลงเขาชันๆแล้วฮะหรือว่า เวลาเราต้องการแซงตบ S เข้ามานะครับ ลบนี่ก็คือ เกียร์จะลดลง บวกนี่เกียร์จะเพิ่มขึ้น สมมติเราวิ่งอยู่ในเกียร์ตอนนี้วิ่งในเกียร์ ประมาณเกียร์4นะ ลบ ตบมา S แล้วก็ใส่ขึ้นไปกึกนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเกียร์3เกียร์2อะไรไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ มาเกียร์5เกียร์6อะไรเงี้ยคือบวกนะครับ มีระบบแอร์นะครับ ปรับแอร์ เบอร์1 2 3 4ตามอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ก็จะปรับ การสาดของแอร์นะครับ จะมีสาดเข้ามาข้างหน้าหรือว่า ข้างล่างตรงเท้าบ้างหน้าบ้างนะครับมันจะมีของมันนี่เฉพาะเท้าอันนี้สาดทั่วๆอย่างนี้นะครับ รถสมัยใหม่เนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะฮะ ครับ วันนี้ไม่มีอะไรก็เลยมาเล่าให้ฟังครับว่า มากำจัด พวกความอับแล้วก็เชื้อรา ของรถนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ